ทุกโตแล้วบ่ เอาฟังบัดนี้ จิตคิด จิตเกิด จิตไม่คิด จิตไม่เกิด จิตที่ยังมี ที่ตั้งที่อาศัย เกาะเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ไปเกิดกับสิ่งนั้น <coughs> ทั้งว่าแต่ละมื้อแต่ละมื้อเฮาพยายามที่เน้นเรื่องจิตซะมากกว่า เน้นเรื่องความสิไปเกิดโลด จิตคิดจิตเกิด จิตไม่คิดจิตไม่เกิด จิต ที่มีที่ตั้งที่อาศัยย่อมมีการเวียนว่ายตายเกิดเป็นธรรมดา เฮ็ดจั่งใดเฮาสิหยุดได้ <coughs> จิตก็คือความคิด จิตมโนวิญญาณ จิตคือความคิด มโนคือภาพจำรูปรสกลิ่นเสียง วิญญาณคืออารมณ์ความรู้สึก มันคือสิ่งเดียวกันนั่นแหละ ออกจากแหล่งพลังงานเดียวกัน คือหลอดไฟนั่นแหละ หลอดไฟ แสงไฟ และสิ่งที่กระทบนั่นเอง หลอดไฟ ถ้าบ่เปิดกระแสไฟใส่ มันก็บ่ออกแสงไฟ ถ้ามันบ่ออกแสงไฟ มันก็บ่เห็นสิ่งที่เฮ็ดให้เฮาเห็นน่ะ เฮาก็บ่เห็นหนทางนั่นแหละ บ่เห็นทาง บ่เห็นสิ่งของ ฉะนั้นจิตมโนวิญญาณ จิตก็เปรียบเสมือนว่า แสงไฟสิไปกระทบ กับบุคคลสัตว์สิ่งของถนนหนทาง มโนคือจำได้ ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆ อารมณ์คือความรู้สึกนี่แหละ จิตมโนวิญญาณ จิตติดที่ไหน ย่อมไปเกิดที่นั่น บัดนี้ ความคิดของเฮา ความคิดของเฮา โดยผู้อยู่เบื้องหลังมัน ในความคิดก็คือความรู้สึกพอใจ ตัวเดียว นี่คือผู้อยู่เบื้องหลัง นี่สาเหตุทั้งเบิด ทั้งมวลทั้งปวง อาสวะขยะ เนี่ย อารมณ์ความรู้สึกที่ยังไปข้องเกี่ยวอยู่ นี่คือตัวใจก็แม่น นี่คือวิญญาณก็แม่น คือความรู้สึกนะ ตัวความรู้สึกก็แม่น <coughs> และ วิธีการเกิดของหมู่สัตว์ทั้งหลาย ก็อาศัยอารมณ์ความรู้สึกที่มันยังฝังแน่น เรียกว่ายึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่น อารมณ์ความรู้สึกอันนี้ ในความยินดีพอใจตัวเดียว นอกนั้น เป็น วิธีการทำงานที่เพิ่นแสดง สัญโยชนะ สัญโยชน์ 10 จังซี้ ก็เป็นความเข้าไปผูกพันเกี่ยวข้อง นั่นแหละ สัญญา อารมณ์ความรู้สึกที่ยังข้องอยู่เด้ สัญโยชนะ อารมณ์ความรู้สึกที่ยังข้องอยู่ในสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตุปรามาส ปฏิฆะ กามราคะ รูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ และอวิชชา นั่น นี่คือสิ่งที่เฮาเข้าไปเกี่ยวข้อง หรืออารมณ์ความรู้สึกที่ยังข้องเกี่ยว ยังมีอารมณ์ความรู้สึกข้องเกี่ยวในความพอใจกับไม่พอใจ สองอย่างนั่นแหละ ถ้าได้อันหนึ่งมันก็มีอันหนึ่งคือเก่านั่นแหละ นี่ บัดนี้เฮาเว้าบาลี คนบ่เข้าใจดอก นี่เป็นภาษาบาลี มาบอกภาษาเอาง่ายๆ อารมณ์ความรู้สึก ถ้าเฮาคิดไปถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เฮายังมีความอยากได้ดังใจหมายมั่นเอาไว้อยู่ คนที่เลี้ยงสัตว์ คิดถึงสัตว์ คนที่เลี้ยงงัวควาย ก็คิดถึงมัน คิดถึงมัน เฮ็ดจั่งใดน้อ มันสิอิ่ม มันสิอ้วน มันสิพี มันสิมีราคาดี มันสิเป็นแบบนั้นแบบนี้ อย่าลืมว่าในขณะนั้น ภพได้เกิดขึ้นแล้ว ในขณะที่เราคิดปรุงแต่ง นั่นแหละคือจิตคิดไป มโนคือจำความรู้สึกของรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส วิญญาณคืออารมณ์ เนี่ย มันที่จริงแล้วมันเป็นก้อนเดียวกัน เป็นสิ่งเดียวกันเด้อ คิดปรุงแต่งไป สมมุติว่าใจขาดตายตอนนั้นพับนะ มันสิไปหาสิ่งที่เฮาคิดถึงก่อน เข้าใจบ่ล่ะ คือแสงไฟไปกระทบนี่นะ เฮาเปิดไฟปั๊บ เฮาจึงเห็นงัวนอนอยู่นั่น นี่คือความคิดเฮา มันเป็นหยังจั่งเห็น เพราะว่ามันจำไว้แล้วนะ จำไว้แล้ว รูปร่างลักษณะท่าทาง เสียงนั่น เสียงแบบนั้นแบบนี้ กลิ่นแบบนั้นแบบนี้ รสแบบนั้นแบบนี้ นั่นแหละ เฮาก็เห็นปั๊บ คือว่าตายปั๊บไปหั่นก่อน แต่ว่าตัวสิแบ่งภพเนี่ยคืออารมณ์ความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจ เนี่ย ตัวนี้ที่เป็นตัวภพเด้ อย่าลืมว่าตัวภพ <coughs> บ่แม่นว่าเฮาคิดถึงอันผู้ใดผู้หนึ่งแล้วเฮาสิไปอยู่นำเขาเลยตามความเข้าใจเด้ บ่แม่นแบบนั้นเด้ ภพเนี่ย ภพคืออารมณ์ คือความรู้สึกของเฮาเอง ในความไม่พอใจนี่ เพิบ ตัวนี้เป็นซื่อจิ้วไปซะก่อน คิดถึงภาพไปซะก่อน ถ้าเกิดอารมณ์ความรู้สึกบ่พอใจ คือว่างัวมันนั่นจ่อยแบบนั้นแบบนี้ เอ้ย บ่พอใจ สูนพับ ไหลลงเลยพุ้น บ่เปรต กะนรก เดรัจฉาน สามอย่าง ชนิดสัตว์เกิด จั่งซั้น เฮ็ดจั่งใดล่ะ เฮาสิควบคุมมันได้ จั่งว่าคิดถึงบุคคลคือกัน บ่แม่นว่าเฮาสิไปได้อยู่นำเขาเด้ บุคคลที่รัก เป็นห่วง คิดไป คิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้สารพัดที่คุยกันนั่นแหละ อารมณ์ความรู้สึกเป็นห่วงแบบนั้นแบบนี้ ใจขาดปั๊บ ไปหั่นก่อนอยู่ แสงไฟไปกระทบนั่นก่อนอยู่ ความคิดถึง ความจำในอารมณ์ความรู้สึกกับบุคคลคนนั้น รูปร่างลักษณะหน้าตาท่าทางอิหยังก็ว่าไป เสียงนั้นอย่างนี้ ไปก่อนอยู่ แต่ว่าภพสิเป็นอารมณ์ความรู้สึกแบ่งคือเก่า เนี่ย สิเป็นสัตว์เดรัจฉาน นรกหรือเปรต เนี่ย สามอย่างนี่คือเก่าเด้อ นี่แบบโลกโลกมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว เว้าเรื่องของโลกก่อน เว้าเรื่องของการเกิดดู เป็นไปในอบายภพ อบายภูมิก่อน <coughs> เป็นจั่งซั้น ไปคิดถึงบุคคลที่เกลียด คิดนึกถึงใส่ความจริงของเจ้าของเด้อ ทุกคนย่อมมีเรื่องราวต่างๆ ในความรู้สึกที่ฝังใจไว้ ในความพอใจและบ่พอใจ เฮาไปคิดถึงบุคคลที่เกลียด บุคคลที่บ่พอใจ เคยผิดเถียงกันมาก่อน ภาพหน้าตาเขาเกิดขึ้นบ่ เกิดแน่นอน ความเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นบ่ เกิดแน่นอน ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจเกิดขึ้นบ่ เกิดแน่นอน บ่พอใจแน่นอน เนี่ย เป็นเรื่องราวต่างๆ มีเหตุเรื่องนั้นเรื่องนี้ ให้ถก ให้เถียง ให้ตี ให้ปรับ ให้ไหม ขึ้นโรงขึ้นศาลซึ่งกันและกัน มีแน่นอน บัดนี้ถ้าตายตอนนั้นเด้ นรกล้วนๆ เด้ เนี่ย ตายด้วยอารมณ์โกรธ อารมณ์ที่ไม่พอใจ นี่แหละ นรกเลย อันนี้ บ่ได้ไปผ่านพญายมบาลเด้ ยมสะพญายมบาลนี่ หรือนายริยบาลนี่ เป็นผู้มานำเอากระชากไปนี่ บ่ได้ผ่านเด้ ประเภทโกรธนี่บ่ได้ผ่านเด้อ ลงเลยนะ ประเภทโกรธบ่พอใจรุนแรง บ่รุนแรงก็ซ่าง ลงคือเก่า ลงตามอ่อนตามแก่นั่นแหละ ไฟฮ้อนหลายกับไฟฮ้อนน้อย คือเก่านั่นแหละ ลงคือเก่า ผัวกับเมียผิดกันมานำทางของป้องของแป้ง อย่างว่าล่ะ เถียงกันมานำทางก็ก๊อกแก๊กแก๊ก นี่สูน สูนทั้งที่รักนั่นแหละ มันแม่นอิหยังจริงๆ ดอก มันบ่ได้ดังใจซื่อๆ เด้ มันบ่ได้เกลียดกันจนถึงถิ่มกันได้ดอกนะ บ่แม่นแบบนั้น บ่พอใจนี่ เฮ็ดบ่ถูกใจกูซั่น ก็ลงนรก แต่จะเปรียบเทียบเด้ โลลุวะนรก นรกขี้เถ้าร้อน ก็ยังบ่ทันได้ฮ้อนส่ำอันน้ำต้มเหล็ก เข้าใจบ่ล่ะ เนี่ย ว่าถ้าโกรธ โกรธมาก โกรธน้อย โกรธเต็มที่ โกรธจัด มหาอเวจี โกรธจัด จักว่าล่ะ โกรธระหว่างกลาง ก็อีกส่ำหนึ่ง โกรธน้อยๆ ก็คือนรกขี้เถ้าร้อน เนี่ย เป็นจั่งซี้ นี่เปรียบเทียบให้ฟังเลย เปรียบเทียบให้เห็น เห็นคิดเอา มันบ่เห็นดอก เพราะว่าบ่เคยตาย มันบ่คือคนเคยตายเด้ มันลุยมาเบิดแล้วเด้นี่ บักหลายๆ นี่ที่เว้ามานี่ <laughs> นั่นแหละ ถึงบอกว่า <coughs> ถ้าคนบ่เคยพบพ้อสิ่งใด ก็เลยบ่เข้าใจสิ่งนั้นว่ามีหรือบ่มี คือว่านั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่เฮาสามารถระลึกในตัวเองได้นี่แหม ตอนที่มันโมโหนี่แหม โมโหเรื่องใดนี่ โมโหกันนี่ บ่พอใจเรื่องใดนี่ ผู้ใดก็สูนเป็น คิดเบิ่งตอนมันสูนนะ นี่จั่งซั้นจั่งซี้ อยากอธิบายเด้ อยากอธิบาย คำว่าอธิบายนี่ อธิบายให้เขาเฮ็ดนำเจ้าของ บ่แม่นอธิบายเพื่ออย่างอื่นดอก อธิบายให้เขาอยากเฮ็ดถืกใจเจ้าของนะ อารมณ์ความที่มันบ่พอใจ ผัวกับเมียนะ ทั้งรักทั้งเกลียด ทั้งนั้นทั้งบ่แม่นเกลียดอีหลีเด้ มันเป็นจั่งซั้นแหละ ที่ถิ่มกันเลยก็ถิ่มบ่ได้ มีแนวมาผูกรั้งเอาไว้ในคอในใจนั่นแหละ เป็นจั่งซั้น นะ จึงว่าอธิบายคำว่าจิตคือความคิด มโน ภาพจำ สัญญานั่นแหละ สัญญาในรูป ในรส ในกลิ่น ในเสียง ในสัมผัส นี่เอิ้นสัญญา ความรู้สึกต่างๆที่รับรู้เอาไว้นะ นั่นแหละคือวิญญาณ ตัวรับรู้ความรู้สึก จิต มโน วิญญาณ อันเดียวกัน หลอดไฟ แสงไฟ กับไฟที่ไปกระทบในรูปภาพนั่น นั่นแหละ จิต คือแสงไฟไปกระทบรูปภาพ มโนคือภาพที่จำได้ จำได้ในอารมณ์ความรู้สึกนั้นนะ วิญญาณคือความรู้สึกที่บันทึกเอาไว้แล้ว เนี่ย บอกว่าแต่ละคนเฮ็ดจั่งใดเฮาสิละเลยทีเดียวบ่ได้ ปุ๊ดออกเลยทีเดียวบ่ได้ ฉะนั้นอันนี้เรียกว่าอกุศลกรรมให้ผล อกุศลกรรมเด้นี่ ถ้ามันละขาดออกเลยทีเดียวบ่ได้ จงทรงอารมณ์อันเป็นกุศลซะ หาคิดแนวดีๆมาใส่เอา คำว่ากุศลนี่ต้องบ่เบียดเบียนทำลายผู้ใดผู้หนึ่งเด้ ต้องบ่มีปนเปไปด้วยความโลภ บ่มีปนเปไปด้วยความโกรธนะ บ่มีปนเปไปด้วยความหลง ความหลงนี่คนบ่เข้าใจดอก เพราะหลงกับลืมมันคืออันเดียวกันนั่นแหละ คิดว่าถูกนั่นแหละ อันใดก็ดี แต่ว่าสังเกตได้โลภ สังเกตได้หลงได้ ทุกคนมีความรู้สึกนะ ทุกคนมีความรู้สึกในตัวเองอยู่แล้ว ฉะนั้นทรงอารมณ์อันเป็นกุศลมันหยังที่บ่เบียดเบียน นึกถึงบทสวดมนต์บทใดบทหนึ่งก็ได้ เนี่ย ปั๊บเข้ามาโลด สูนแฮงเลย โอ้ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สูนแฮง ก็สวดแม่งแฮงๆก็ได้ตั๊ว ก็สูนแฮง จักว่าล่ะ เป็นจั่งซั้น บทใดบทหนึ่งที่เฮาพอใจนั่นแหละ ค่อยลง ค่อยลงมานี่ หรือว่าฝึกจับลมหายใจ อานาปานสติ หรือการทรงฌาน ทรงฌาน จับจุดอุณาโลม เนี่ย เป็นของที่ทุกคนฝึกได้ง่าย นี่แหละเฮาเน้นอยู่นี่ นึกถึง บัดนี้ คำว่า นึกถึงสิ่งที่เป็นกุศล นึกถึงโทษต่างๆ นานาสารพัด ในความอยาก ในความโกรธ ในความโลภ นึกถึงโทษของมัน จักสิสูนด้วยกันไปเฮ็ดหยัง แต่ว่าพอพอใจ ถ้าว่าซังผัวซังเมียก็บ่ปากันจักเทื่อ เนาะ มันบ่ซังอีหลีเด้นั่นน่ะ ถ้าซังแล้วมันปาแมงโลดแล้ว นี่ไปยากหยัง นี่ก็ซังหยังซังซี่ แล้วก็นำความข้างใน เรื่องราวในครอบครัวเจ้าของก็เอาไประบายผู้อื่นฟัง นั่นแหละหลง จักว่า ผู้ฟังมานั่นที่แท้เขาสิซอยหยังเจ้าของได้บ่ นั่นแหละ ไฟในห้ามออก ไฟนอกห้ามเข้า อิหยังก็ดี เป็นจั่งซั้น นั่นแหละ ถ้าเขาของบ่เว้า ไผสิว่า ไผสิฮู้จักนำ เข้าใจว่าไปเว้าให้ผู้อื่นฟังว่าเขาสิซอยได้ คือบ่มีทาง มีแต่เขาสิทืบซ้ำนั่นแหละ เขาจับจุดได้ไปเว้าพื้นต่อซ้ำ นั่น นั่นละหลง ฉะนั้น คำว่าหลงคืออกุศลของพวกทั้งหลายเหล่านั้น คิดว่าไปเว้าให้พี่น้องฟัง ให้หมู่ฟัง ปู่ย่าตายายพ่อแม่ฟัง อ้ายน้องฟัง คิดว่าเขาสิซ่อยได้ติ บ่มีทาง นั่นแหละอกุศลครอบงำเต็มที่ ฉะนั้นหาวิธีดึงกุศลเข้ามา สัมมาประธานสี่ เมื่อรู้ว่าอกุศลครอบงำแล้วเนี่ย ฮู้ พึงดึงสิ่งที่เป็นกุศลเข้ามา คิดนึกถึงพระพุทธเจ้า ถึงคำสอนพุทธเจ้า คิดนึกถึงวิธีพระพุทธเจ้าสร้างบารมีแบบนั้นแบบนี้ก็ว่าไป คิดนึกถึงบทธรรมคำสอนอริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาท คิดนึกถึงบทสวดมนต์บทนั้นบทนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นคำสอนเบิดล่ะ เป็นธรรมเบิดนั่นแหละ คิดนึกถึงครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์เจ้า ผู้ซึ่งสืบทอดศาสนามา คิดนึก คือว่าเฮาเวลานั่นนี่ แต่จิตมันสิตกในความคิดบ่ดีนี่ คิดนึกถึงหลวงปู่มั่น ถึงหลวงตาบัว เนี่ย คิดนึกไปนี่เด้ ถึงพระพุทธเจ้าแน่ ถึงพระอานนท์แน่ เพิ่นอดทนเนาะ แบบนั้นแบบนี้ คิดนึกเข้าไป นี่แหละสิ่งเรียกว่ากุศล กุศลนี่ต้องบ่เบียดเบียนไผเด้ จั่งสิเรียกว่าถอนเครื่องเสียดแทงนะ กุศลนี่นะ กุศลาแปลว่าหยัง แปลว่าหญ้าคา หน่อหญ้าคา ที่ทิ่ม ที่แทง ที่เสียด ที่แทง เพิ่นเอามาเทียบ นักบาลีเบิ่งดีๆ เด้อ นักบาลีนั่นน่ะ นั่นแหละ กุศลาแปลว่าหยัง ถอนเครื่องเสียดแทงเด้อ อกุศลาเด้ หญ้าคา หน่อหญ้าคาที่เสียดแทงเด้อ นี่เพิ่นเปรียบเทียบ จั่งว่าเฮานึกสิ่งที่บ่มีสิ่งเข้าไปเสียดแทง ในการนึกคิดนั่น ก็ไม่ทำให้เร่าร้อนและกังวล ทั้งที่คิดอยู่ทั้งขณะ แม้นที่ผ่านไปแล้วก็มีความเดือดร้อนภายหลัง นี่เอิ้นว่ากุศลนะ ถ้าเฮาคิดนึกถึงสิ่งที่เป็นกุศล ใจขาดตายในขณะนั้นไปไส มีพุทธาธัมมาสังฆานุสตินะ นี่คิดนึกนี่ ไปสวรรค์เป็นเบื้องต้นนะ คิดถึงรูปพระพุทธเจ้า คิดถึงรูปพระสงฆ์ก็แล้วแต่ มีดาวดึงส์เป็นที่ไป ถ้าคิดนึกถึงพระธรรม อันนี้มีผลสูงสุดนะ คือว่ากำลังไล่ไป มันสูนแฮง กูละแนวใดเราหมุนเข้าใส่ปฏิจจสมุปบาท อวิชชาเป็นปัจจัยบังเกิดสังขาร ไล่โดยภาษาที่เฮาเข้าใจนี่แหละ เป็นภาษาเฮาเอง เกิดความเบื่อหน่ายไว้คลายกำหนัด พอดีใจขาดตายได้อรหันต์เลยก็มีเด้ เนี่ย ธรรมะสูงแบบนี้ นี่แหละที่ว่าพระพุทธเจ้าไหว้ไผบ่ได้เด้ สิบอกให้ ไหว้ธรรมเท่านั้น เคารพธรรมเท่านั้น พระพุทธเจ้าบ่ไหว้คน อยากว่าล่ะ ไหว้แต่ธรรม เป็นจั่งซี้ ก็เลยว่าธรรมมีค่าสูงสุด อิหยังสิเป็นยอดแห่งธรรมได้ คือความจริงอันสูงสุด ความจริงอันประเสริฐ ความจริงอันเฮ็ดให้เกิดก็ได้ ความจริงอันเฮ็ดให้ดับก็ได้ แต่ว่าเพิ่นนึกถึงใด นึกถึงอันเฮ็ดให้ดับ ให้บ่กลับมาเกิดอีก นั่นแหละ จิต มโนวิญญาณ ดับวิญญาณบาดนี้ บ่มีความรู้สึกในความอยากได้อยากเป็นใดๆทั้งสิ้นเลย ถ้าขาดความอยากได้อยากเป็นแล้วมันก็จบทันตัว มันสิไปดิ้นรนขวนขวายหาอีหยัง เนี่ย ที่เขาคุยกันนั่นน่ะ หลายๆ อย่าง แล้วบ่บอกเป็นแมงดอก มันสิเอามาเถียงบ่ <laughs> พ่อกจนี่ แค่หางอึ่งนี่ อยากเถียงกันโลดเนาะ บางก็มาอ้างคือ เอาเว้าแมงซะซั่น มาอ้างว่าเป็นอนาคามี อนาคามีมันบ่หากินแล้ว มันบ่มีความอยากได้อยากเป็นหยังอีกแล้ว มันเหลืออยู่จุดเดียว แค่วางรู้ จบเลย เท่านั้น แต่เป็นฆราวาสก็ตายมื้อนั้นได้มื้อนั้น ไปอ่านเบิ่งเอาใน ถ้าอยากได้หลักฐาน นั่นแหละ ไปอ่านเบิ่งเอาในพระไตรปิฎก เราก็มีเท่านั้นแหละ แล้วเฮาบ่ได้ยืนยันตัดสินให้เด้ ตายมื้อนั้นแหละ ผู้ใดได้ล่ะ ไปเบิ่งโลด พระวักกะลิบรรลุแล้วก็ไปถืกงัวชนตายซ้ำเนี่ย สันตติอมาตย์บรรลุแล้วก็ตายซ้ำ อีกองค์หนึ่งถืกเสือคาบอยู่ในปาก บรรลุพร้อมกับตายพร้อมนะ เป็นจั่งซั้น หลายอยู่เด้ล่ะเนาะ ได้จิตสุดท้ายได้เป็นไผอีกบัดนี้ เอ้า สมเด็จพ่อสุทโธทนะอันนี้ นั่นแหละ ได้บัตรสุดท้ายตอนใจขาด เพิ่นบ่ได้อรหันตผลในขณะที่มีชีวิตอยู่ แต่ว่าได้อรหันตผลในขณะที่ใจขาดตาย นี่แหละผลของอานาปานสติ ยกตัวอย่างในพุทธกาลนั่นแหละมา <coughs> นั่นแหละ มันมีบันทึกไว้อยู่ซั่น นี่จึงบอกให้ทุกคนพยายามฝึกหัดทรงฌานไว้เด้อ อยู่กับตัวเอง อยู่ในกาย กาย เวทนา จิต ธรรม ถ้าเฮาบ่มีเวลาในการเดินช้าๆ หรือนั่ง ยืน หรือนอน ก็คือว่านี่คืออาศัยอานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าออก ก็จับจุดอุณาโลม เอาอาการปีติ อาการปีตินั่นแหละ เกิดขึ้นระหว่างกลางหน้าผาก แล้วเอิ้นว่าจุดอุณาโลม พระนารากก็แปลว่าหน้าผากนั่นแหละ หรือเอิ้นว่าอุณา น้อยภายหลังตาม ให้อยู่ในหน้าผาก น้อยภายหลังตาม อุณาโลมอยู่ตัวนี้ ยืนมันก็จับได้ดี หมายถึงว่าได้ความรู้สึกนี่ดี มันบ่ไปคิดฮอดไผดอก มันจั่งเกิด เนี่ย วิธีควบคุมจิต รู้ลมหายใจเข้าออก ถ้าเฮาไปคิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ อาการปีติเกิดบ่ได้ พู้นมันไปเอาความรู้สึกไปซังผู้นั้นฮักผู้นี้ บ่ว่าคนสัตว์สิ่งของ ฉะนั้นยืนก็ทำได้ชัดเจน นั่งก็ทำได้ชัดเจน นั่งได้ทุกท่า ทั้งหลับตาและลืมตาเด้อ อย่ามาผูกขาดหลับตาเด้อ นั่งได้ทุกท่า ยืนอีก ยืนก็ท่าเดียวหั่นละว่า บ่ได้หลายท่าดอก เดินเนี่ยก็เดินได้ เดินก็ได้ เดินนั่นได้หลายท่าอยู่ ท่าแกว่งแขนก็มี ท่าบ่แกว่งแขนก็มี นั่นแหละ ยืน เดิน นั่ง นอน ให้ฝึกหัดอยู่ตัวเอง ในการที่ควบคุมจิตมโนวิญญาณให้ขาดจากความรู้สึกนะ เพื่อเฮาเลยอยู่ในกาย เอาความรู้สึก จิตมันอิ่ม ปีติมันเกิด เพราะจิตมันบ่ได้ทำงาน คือมันได้พักผ่อน มันได้กินอาหารอิ่ม มันดีใจนะ มันเลยแสดงความรู้สึกออกมาทางหน้าผาก หรือว่าหัว หรือว่าขนลุกขนพองยุบหยาบๆนั่นแหละ หรือแสดงออกความอิ่มออกมาเป็นผู้เสวยสุขในนามกาย อิ่มออกมานั่นแหม ฌานที่หนึ่ง วิตกวิจารปีติ สุข นั่น เห็นบ่ เอกัคคตาเป็นอารมณ์ แค่เบื้องต้นนี่ก็มีผลอันสูงสุดแล้ว แต่คนบ่ได้เบื้องต้น มันสิเอาเบื้องปลายมันทางใดวะ ก็ต้องฝึกหัดไปสิ นั่นแหละ มรรคเป็นต้น ผลเป็นปลาย มรรคกับผลอยู่นำกัน เฮ็ดไปอยู่ในลมหายใจนั่นแหละ ตายตอนมันอยู่ในลมหายใจ แค่ว่ามีจุดอุณาโลมพร้อม มันสิไปไสวะ นั่นแหละ ฝึกเอา เว้าเรื่องสมเด็จพ่อสุทโธทนะก่อน <laughs> มันสิสงสัยเนาะ <coughs> เพิ่นมาได้บาดใจสิขาดสุดท้ายเด้อ อย่าลืม ทิฏฐธรรม หมายถึงอรหันตผลในขณะที่มีชีวิตอยู่ เป็นปัจจุบันขณะ หลายๆ คนแปลบ่เคลียร์ เข้าใจว่าล่ะ นี่มีชีวิตอยู่นี่แหละ ได้ เรียกว่าอรหันตผลแล้ว ผลที่สอง ในขณะที่สิ้นใจพอดีเลย นี่ผลที่สอง นอกนั้นอีกห้าผลนั้นไปอยู่ตามสุทธาวาสต่างๆ ห้าชั้น มันหยังละลืมแล้ว สุทัสสา สุทัสสี หยังละ ไล่ไปฮอดอากานิฏฐคาพุ้นละ ไปจั่งซั้น เป็นห้า เป็นเจ็ดพุ้นน่ะ มันบ่ธรรมดาเด้ เป็นตาเฮ็ด ตาเฮ็ดได้ อันเฮา อันรู้ลมหายใจมีอุณาโลมเห็นไหม ขับรถอยู่ก็เฮ็ดได้ ย่างอยู่ก็เฮ็ดได้ ถ้าทำงานหนักๆ คนตัดหญ้า คนแบกของ ก็พิจารณาในทุกข์สมุทัยนิโรธเอา พิจารณาทุกข์ของกายมั่ง พิจารณากาย พิจารณาเวทนาเอา พิจารณาจิตเอา ใช้วิธีพิจารณาก็ได้ คือการคิดนึกหรือโยนิโสมนสิการ ความตรึก เรียกว่าความตรึกเอาไว้ในใจนั่นแหละ คิดนึก กายบ่เป็นของเจ้าของแบบนั้นแบบนี้ เป็นธาตุแบบนั้นแบบนี้ก็ว่าไป มันอยากไข้อยากไข้ มันก็ป่วยก็ป่วยไป ถ้าว่าเป็นของเจ้าของก็บังคับได้ทันตัว ก็คิดไปในเจ้าของนี่แหม มันบ่ไปไส บ่ทำลายไผเด้นี่ นั่นแหละ แต่เวลานะ คือเฮาตัดหญ้าอยู่นะ ก็คิดเรื่องของธรรมะพู้น มันทุกอย่างก็คือเฮาเป็น เรียกป่าล้อม ป่าล้อม ล้อมมันไว้ อย่าให้มันออกไป เรียกว่าเอาธรรมะเป็นฮั้ว นี่แหละ สัมมาประธานสี่ ถ้าฮู้ว่าอกุศลเกิด รีบละด้วยการนึกถึงกุศล ถ้ากุศลเกิดแล้ว บาดนี้ พยายามให้มันเจริญยิ่งๆ ตัว สัมมาประธานสี่ เป็นจั่งซี้ แต่สิว่าบาลีก็บ่เข้าใจอีก <laughs> แต่สิว่าเฮาบ่เว้าวจนะอีก เดี๋ยวมันเป็นบ่แฮงเลย วจนะเนาะ <laughs> จั่งซั้น นั่นแหละจั่งบอกว่ามีผลอันสูงสุดเด้อ แค่รู้ลมหายใจเข้าออก มีอาการอุณาโลมเกิด อาการปีติเกิดขึ้นอุณาโลมนี่แหละ วิธีเฮาฝึก เฮาฝึกเบื้องต้นแบบนี้ จริงๆ ปีติมันมีหลายโพดที่คร้านเว้านะ ผู้ใดอยากเป็นมาฝึกเอาต่อหน้าต่อตา แล้วผู้ใดอยากให้เฮาอันเว้าภาคภาษากลางนะ มาเว้าต่อหน้าต่อตา ตอนนี้เฮาบ่เว้าดอก มันพอส่ำนั้นแหละ ว่าไป เขาเว้าไทยกันป้างๆ อยู่เต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ เนาะ ให้เฮาเว้าไปตามอัธยาศัยเฮาเถอะเนาะ เว้าไปตามนี่แหละ แก่นโคโล ลาวแท้ๆ นั่นล่ะ นี่เนาะ บ่เว้าให้ดอก ผู้ใดอยากรู้จักมาเว้าต่อหน้าต่อตา ตาต่อตา ฟันต่อฟันโลด ปากต่อปากโลด ตบปากกันโลด <laughs> ซัดกันโลดนะ อยากให้เว้า มาแสะ มาเอา แต่จะมาเถอะว่ามาพอส่ำนั้นแหละ มาถามก็เลาะแก่แหล่พอส่ำนั้นแหละ หาของดีมีไหม ซั่น ไป กูเว้าอยู่ซุมื้อนี่มันบ่ดีบ่เดี๋ยวนี้ มันตาซังคือหยังเด้ มาถ่าบักโดนร้อนสิเว้าเรื่องหยัง มาหาแนวไปขายของดีพุ้นนะ โอ้ยเนาะ ของก็มีคุณภาพ ปากก็ดีนำแน่ตั๊ว บ่แม่นไปด่าเขามื้อนี้ขายบ่ได้โคตรแม่มึง บ่แม่นว่าจั่งซั้น บ่แม่นว่าจั่งซั้น บ่แม่นด่าคนบ่มาซื้อ เจ้าของบ่สงบ เจ้าของบ่เย็น เทวดาทางใดมันสิไปดึงมาให้ สูนอยู่ว่าซั่น ถิ่มเปียงปัง เปียงปัง เวลาเฮ็ดกับของ บ่แม่นแนวนั้นเด้อ แต่จะขายของดีนั่นน่ะ เว้าม่วนๆ นั่นแหละเว้ย พวกเจ้าอยากรวยอยู่ พวกเจ้าก็ว่าเอาเด้ ข้อยบ่ได้อยากรวยอยากหยังกับไผเด้ พอด่าก็ด่าแม่งโลดเด้ หรือว่าด่าไปแล้วก็บ่รู้ล่ะ <laughs> พอด่าก็ด่า พอไล่ก็ไล่เด้ เว้าดู เว้าโดนหลายก็ไล่หนีเด้ เนาะ ไล่สองเทื่อสามเทื่อยังบ่หนีอยู่ จั่งซั้นแหล้ว เว้าเสียงในฟิล์ม ไปหากันแปลเอา มันดีตั๊ว มันได้หลายภาษาแหมเนาะ ขาโต้ยจั่งซี้ก็พากันไปแปลเอาตั๊ว <laughs> อีเกิ่ง พากันไปแปลเอาตั๊ว สูบ่อยากได้บ่เนาะ หลายภาษาเด้ <laughs> เอา พอ
สาธุ